รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการธรรมดี ได้ดี Easy Life
ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำค่ะ
ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะห้องสามคนเนาะก็ได้มาอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ และสถานที่ที่พวกเราอยู่นี่เนาะค่ะก็เอิ้นว่าหมอหินขาวนั่นเองค่ะหมอหินขาวนะคะก็ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูแลนค้าค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าหินโงมค่ะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้บรรยากาศก็เย็นสบายมากเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชมอยู่นะคะ ตอนนี้ลมจะพัดเนาะ
เย็นอะ
ถ้าพูดถึงจังหวัดชัยภูมินะคะ ท่านผู้ชมเราก็จะนึกถึงที่นี่นะคะ ที่มอหินขาวนั่นเองค่ะ แล้วสถานที่ที่นี่นะคะท่านผู้ชมจะมีลักษณะเป็นหินนะคะ เป็นหินทราย ก้อนใหญ่ๆอะค่ะ เป็นสีขาว ใช่เขาเลยเรียกว่าเป็นมอหินขาวค่ะ ซึ่งที่นี่ที่เรานั่งอยู่นะคะ ก็จะมีหินที่ลักษณะแตกต่างกันไปจำนวนห้าเสานั่นเองค่ะ ถ้าเราเห็นด้านหลัง เป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถือว่ามหัศจรรย์เนาะ
แมน
สวยงาม เราทั้งสามคนเนี่ยก็กำลังจะไปที่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่กลุ่มหินโขลงช้างค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ที่กลุ่มหินนี้นะคะก็จะมีช้างยืน ช้างหมอบ คือมันจะเป็นลักษณะของหินที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็จะเป็นรูปช้าง
เป็นรูป ก็เหมือนเป็นอันซีนชัยภูมิเนาะ
ตอนนี้นะคะทั้งสามคนน้องก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติตาดโตนนั่นเองค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ หรือว่าน้ำตกตาดโตนนั่นเองนะคะ และสถานที่แห่งนี้ค่ะ ก็ให้ความร่มรื่นเนาะแล้วก็เย็นสบายค่ะ แล้วก็ยังควบคู่กับธรรมชาติไปด้วย
สถานที่ที่นี่นะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนทั้งกายทั้งใจมาอยู่แล้วก็สบายกาย่สบายใจได้เล่นน้ำตุมตามกันไปใช่
นี เย็นๆอ่า
ใช่ค่ะก็มีความสุขกลับบ้านกันไปเนาะ
แม่นละค่ะ
หลังจากที่พวกเรานะคะได้ท่องเที่ยวกันเต็มอิ่มเต็มที่แล้วนะคะ ก็สุขกายสุขใจกันไปค่ะ ต่อไปนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสถานที่ปฏิบัติธรรมในจังหวัดชัยภูมิกันค่ะ แล้วบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่นี่นะคะ ที่วัดป่าสุกโต ตำบลท่ามะไฟหวาน อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิค่ะ แล้ววันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะ จะได้มาเรียนรู้การใช้ชีวิตของที่นี่กัน เพื่อค้นหาธรรมะกับธรรมชาตินั่นเองค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ นี่ไงประวัติ
เดินเข้ามาก็จะเห็นประวัติของวัดป่าสุคะโตเลยเนาะ อืมก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
โดยหลวงพ่อบุญธรรม
อุตตมะธัมโม
แต่ก่อนเนี้ยเป็นสำนักสงฆ์แล้วทีนี้ชาวบ้านก็ได้นิมนต์พระให้มาอยู่ที่นี่ถาวร โดยรวบรวมที่ดินเนี่ยห้าร้อยไร่แล้วก็ถวายเพื่อเป็นที่ตั้งให้วัด และแต่ก่อนเนี้ยไม่ได้ชื่อวัดป่าสุคะโตนะ ชื่อว่าวัดเอราวัณ
อืม หลวงพ่อคำเขียนพยายามอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้ให้สงบร่มรื่นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม นี่ ปัจจุบันวัดป่าสุกโตเป็นชุมชนปฏิบัติธรรม มีอีกชื่อหนึ่งว่าสถาบันสติปัฏฐาน
โดยอาศัยแนวทางการปฏิบัติธรรมตามหลักการเจริญสติแบบเคลื่อนไหว
นี่
น่าสนใจ
เออแม่นแม่น่าสนใจอ่ะ สวัสดีคะ
อ๋อสาธุลูก่สาธุมาทำอะไรกันล่ะคะวันนี้
ค่ะ คือว่าพวกหนูเนาะค่ะสิมาปฏิบัติธรรม แล้วพวกหนูต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ค่ะ
อ๋ออันดับแรกเราต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะ
อ๋อ ต้อง ต้องไปลงอยู่หม้องใดคะ
อ๋อเดี๋ยวตามป้ามาเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ลงชื่อที่อยู่นะคะ
อ๋อ
ลงไปตามหัวข้อต่างๆได้เลย
อายุสามสิบ
โอ้ยขอบคุณค่ อนุโมทนาบุญนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ
พี่ตาลเสื้อผ้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอะจะได้ไปปฏิบัติธรรมแล้วด้วย
คิดแล้วอยากนอนมากเลยนะ มาไม่เมื่อยเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปปฏิบัติธรรมดูก่อนก็ได้ไหนๆเราก็มาแล้วเรามาเพื่อเรียนรู้อยู่แล้วด้วยต้องสู้
ขณะนี้เวลานี้นั่งอยู่ที่นี่สุขหรือทุกข์ ความรู้สึกตัวเป็นยังไงนั่งนี่รู้ไหมว่านั่งนั่งอยู่ตอนเนี้ยตอนเนี้ย อ่าลองคลึงนิ้วมือเล่นเนี่ย รู้สึกตัวไหม คิดเอาหรือว่ามันรู้จริงๆคิดว่ามันรู้หรือมันสัมผัสรู้ อ่านี่นี่นี่ได้เครื่องมือที่เราจะใช้ในการเรียนแล้วนะ การเรียนธรรมะเราจะใช้ความรู้สึกตัวที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะไม่ใช่ความคิด
ทำดีได้ดี Easy Life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ